สวัสดีครับวันนี้พบกับคนมีScent
สวัสดีค่ะ
On Tour
on tour อีกแล้ว ช่วงนี้ on tour บ่อยมากมึง
ใช่ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกัน
ไปรษณีย์กลางบางรักครับ
ใช่เรามาทำอะไรกันเลยอ่ะมึงพูดเลย
เรามางาน Bangkok Design Week ค่ะ
อ่าฮะ
ก็คือ Bangkok Design Week มันจัดทุกปี แต่ว่าปีเนี้ยพิเศษอย่างหนึ่งตรงที่ว่าจริง ๆ ไม่ใช่แค่ปีนี้หรอกทุกปีมันจะมีนิทรรศการเกี่ยวกับน้ำหอมอยู่แล้ว และปีเนี้ยเดี๋ยวเราจะมาดูนิทรรศการน้ำหอมอันหนึง ซึ่งนำเอาพืชท้องถิ่นน่ะจากอีสานน่ะมาทำเป็นน้ำหอมกัน
อืม
แล้วก็เราจะพาไปรู้จักกับวีรสตรีไทยท่านหนึ่ง ซึ่งถ้าใครฟังเพลงสุนารีอาจจะต้องรู้จัก
ขอเชิญคุณมะเมยร้องครับ
สองมือกราบลงคุณไหมคะ ว่าเราจะพากันไปอะไรนะ พาไปเจอกับย่าโม
ใช่แล้ว
ท้าวสุรนารี
มาเดี๋ยวเราไปกันดีกว่าครับ
มา
ไป
ค่ะ เรามาอยู่ในห้องโถงแล้ว มึงกูรู้สึกว่ากูอะเป็นแบบคุณหญิงท่านผู้หญิง
ทำไม
มันแบบมันดูโอ่โถงเนาะคือสถาปัตยกรรมไปรษณีย์กลางมันแบบมันสวยอะ่ะ
ใช่โอโท
กูจะจำได้เลยผ้าม่านชีจะสวยมาก
ใช่ผ้าม่านผ้าม่านสวยมาก
แล้วก็ตอนนี้เราอยู่ที่โถง มันเหมือนจริงๆอ่ะธีมของงานมันจะเป็นเหมือน Thailand Creative อะไรประมาณเนี้ย ก็คือ Bangkok Design Week อ่ะเขาจะโฟกัสที่แบบว่าการเอาความเป็นไทยในแบบต่างๆอ่ะมีทุกแขนงอ่ะมึง คือตั้งแต่แบบว่าอ่ะ paint วาด
สาร
งานสารงานพวกแบบโอท็อปต่างๆ architect
นี่ก็มีนะแบบ
Architect
ก็มีใช่
พวกแบบ
architect แล้วก็
ก็มีนะเมื่อกี้
เซรามิกกลิ่นอ่ะซึ่งเราก็ต้องยอมรับว่าทุกวันเนี้ยกลิ่นมันมาแรงมากๆ
ใช่
มึงรู้สึกไหมว่ากลิ่นมันเหมือนแบบอยู่ในทุกๆมิติของชีวิตเราเหมือนกันแล้วตอนเนี้ย
ใช่
ใช่ใช่ product เกี่ยวกับพวกกลิ่นอะออกมาเยอะขึ้นเนาะ
อืม อืม
ตอนเนี้ยแล้วก็แบรนด์ไทยก็กำลังมาแรงเหมือนเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของไทยด้วย
ใช่ แล้วซอฟต์พาวเวอร์ที่น่าสนใจมาก
ครับ
ๆ ในปีนี้คือเราเริ่มรู้สึกว่าแต่ละแบรนด์อะเริ่มเขาเรียกว่าอะไรนะเข้าไปช่วยพัฒนาเกษตรกรอะ
อืม
ให้ปลูกนั่นปลูกนี่ อย่างเช่นที่ทุกวันนี้ก็เหมือนแบบฮิตๆกันก็คือปลูกซ่อนกลิ่นเว้ย
หรอ
เออ เราสามารถปลูกซ่อนกลิ่นกันได้ แล้วเราเริ่มสามารถสกัดทำ accord อะหรือทำอะไรทุกอย่างจากซ่อนกลิ่นที่เราปลูกเองเนี่ยได้แล้ว
โอเคเดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนกันดีกว่ารู้สึกว่าสิ่งที่เรากำลังตามหาตอนนี้อยู่ด้านบนนะมันจะเป็นชั้นลอยวันนี้เราจะมาหาแบรนด์
ใช่
Pratintip นะครับ
Pratintip อะเป็นแบรนด์ที่ทำน้ำหอมโคตรมีจริตเลยมึง
เราเคยรีวิวไปแล้ว
ใช่
จริตแบบว่าใช่มันแดดแด่มันมีความเป็นผู้หญิง
เนาะ
feminist feminine แต่ไม่แบ๊ว
กลิ่นที่เราพูดถึงในช่องอะไรนะน้ำผึ้งอ่ะ
เออ อืม อ๋อ ไอ้นี่อะไรนะ มันจะมีกลิ่นหนึ่งที่พวกเราสามคนชอบมากเป็นน้ำผึ้งยูนานปะ
เออใช่
ที่แบบกับวูดดี้อ่ะ เออ
ใช่
แต่มีตัวหนึ่งของ Pratintip ที่กูชอบมาก
อะไร
คือจริงๆอ่ะกูเคยซื้อขวดหนึ่งไปแล้วชื่อ Juicy Lust
อืม
Juicy Lust แล้วกูใช้หมดขวด
อืม
แต่ตอนนี้มัน discon ไปใช่ไหมคุณป้อ Juicy Lush เขา discon แล้วชีก็ทำเป็นกลิ่น Lush All Night มา
แล้วมันเหมือนเดิมไหม
มันจะมีความเป็นแบบ เมาขึ้นน่ะ
เมาขึ้นอีกเหรอ
เมาขึ้นอีกแต่จุยจุย
ปกติ Pratintip ก็มีความเมา
ไม่แต่อี Juicy Lush ตอนที่กูซื้อมาตอนนั้นน่ะมันจะเป็นค็อกเทลมั้งเออ มันจะไม่เมาขนาดนี้ แต่ตัวนี้คือแบบ วันนี้ก็ฉีดมาถมมาเลย
เป็น feel มึนเมาลุ่มหลงอะไรอย่างนั้นปะ
แบบ คนเยี่ยวอ่ะ
ดำดิ่งลงในตัณหาเยี่ยวจริงๆหรือเยี่ยวอะไร
เออแบบ เยี่ยวแบบ ไม่คนเยี่ยวแบบ
เยี่ยวแบบ
ไม่เยอะแตกเหรอ
เป็นชะนีเยี่ยวแบบเป็นชะนีแบบเปรี้ยวๆอะไรเงี้ยเด็กเด็กเสีย
อ๋อเปรี้ยวๆ
เด็กเสียเลยเหรอ
เออ <laughs> เด็กเสียเลยกูชอบมาก
อีนี่เขาอยากเป็นเด็กเสีย เขาเป็นอยู่ไม่ใช่เหรอ เราอยู่ที่ Pratintip กันแล้วค่ะเจอคุณป้อ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ก็ตอนนี้เราอยู่ในงานของ Bangkok Design Week นะคะ ก็จะเป็นงานที่ป้อจัดรวมกันกับน้องนักศึกษามขค่ะ ในแบรนด์ Fablelist แล้วก็ X กับ Pratintip Artist ค่ะ ซึ่งในงานเนี่ยป้อจะเอาตัว Single Note จะเป็นน้ำหอมตัวใหม่เลยนะคะ ที่จะเอามา จำหน่ายในช่วงกุมภานี้ค่ะ แต่ว่าสิ่งที่เราทำ Single Note เนี่ย คือเราอยากให้ทุกคนน่ะได้ลองใช้โน้ตเดี่ยวกันดูว่าจริงๆแล้วโน้ตเดี่ยวอะค่ะเขามีความสวยงามในแบบของเขาเอง แล้วก็ใช้งานง่าย สามารถ combine ใน กลิ่นของตัวเองได้เลยค่ะ แล้วก็สามารถใช้กับน้ำหอมที่เรามีก็ได้ ก็คือมันค่อนข้างอเนกประสงค์ ซึ่งแต่ละตัวเนี่ยป้อทำเป็นคอลเลกชันแรกก็คือ Fruitaria Fruitaria ก็คือเป็นคอลเลกชันของผลไม้ที่แบบให้ feeling เหมือนเรากำลังกัดผลไม้อยู่ เอาเริ่มจากกลิ่นฝั่งนี้ก่อนก็ได้ค่ะ
ฉีดให้
กลิ่นตัวแรกเนี่ยจะเป็นลิ้นจี่จักรพรรดิเราจะได้ feeling ของเวลาเราแบบเหมือนกินลิ้นจี่กำลังกัดลิ้นจี่อยู่นะคะ
คือลิ้นจี่จริงๆครับลิ้นจี่จริงๆจริง
ที่นี่เขาชอบลิ้นจี่มากลิ้นจี่
ก็คือลิ้นจี่จะอยู่ในโน้ตของทั้ง
มีความหวานหวาน
Lush All Night แล้วก็ Juicy Lush ค่ะ ซึ่งตัวต่อมาเนี่ยจะเป็น Apple Envy ส่วนใหญ่ Apple น่ะมันจะมีหลายสายพันธุ์จะมี Apple Fuji
ค่ะ อืม
Apple Envy นู่นนี่นั่น แต่ว่าพันธุ์อื่นๆก็รู้สึกว่ามันติดขมเปลือกไปหน่อย หรือฟูจิก็จะแบบติดหวานไปหน่อย ซึ่ง Envy เนี่ยจะรู้สึกว่ามันพอดี
เหมือนมากเลียวมากเลียวมาก
ได้อยู่ใช่ไหม
ความแบบมีเปลือกแล้วก็มีก้านอยู่ด้วยเนาะ
มีเปลือกซึ่งมันไม่ได้หวานแบบว่าเป็นแอปเปิลแบบว่า สังเคราะห์อ่ะ
เรากลัวว่าเราจะแบบจำกลิ่นได้ไม่ครบ
อืม
เราก็คือกินผลไม้ค่อนข้างเยอะมาก แต่ก็ยังไม่ผอมลงนะคะ ตอนนี้
กิน
กินผลไม้แต่ว่าผลไม้แบบมันหวานเนี่ยน้ำตาลจากผล
ผลไม้น้ำตาลเยอะ
ผลไม้หวาน
<laughs> ใช่
หนักหนักกว่ากินขนม
ใช่ใช่ค่ะ ส่วนตัวต่อมาตัวนี้จะพิเศษเลย เป็นฝรั่งชมพูพันทิพย์หรือเขาเรียกว่าที่เขาเรียกว่าฝรั่ง
ไส้ชมพู
ไส้ชมพูฝรั่งสีเลือด
อ๋อฝรั่งสีเลือด
ค่ะ
แม็กก็ชอบกินฝรั่งนี้มาก
อืม
คือแบบเห็นแล้วก็ต้องซื้ออ่ะเพราะว่าเหมือนชอบกินไส้ตรงสีชมพูข้างในแล้วมันช่ำหวานหวาน
ไส้ใช่ใช่มันจะฉ่ำ
ฉ่ำ
ฉ่ำ
แต่เขียวนะ
ช่ำใช
ใช่คือ่เขียวเปลือก
เออเขียวใบเขียวเปลือก
แล้วก็มีความฉ่ำตรงกลาง
เหมือนมากเหมือนมากกลิ่นมาจากฝรั่งจริงๆแหละ
ฉ่ำ กูรู้
หิวอ่ะ
จริงมันจะไม่เหมือนได้ยังไง
ตอนนี้กูรู้ว่ามึงอะอยากซื้อขวดแบบทุกขวดแล้วไปคอมไบเล่น
ใช่เอามา combine เล่น
คอมไบเล่น
ค่ะตัวต่อมาตัวนี้ทำยากที่สุดเลยค่ะ ก็คือสาลี่ สาลี่คือปกติอ่ะเราจะ เราจะไม่ค่อยได้กลิ่นมันมากนอกจากเราจะดมจากเปลือก แต่กลิ่นเวลาเขาขึ้นมาเนี่ยคือเวลาที่เราเอาไปแบบต้มสูตรของซูสีไทเฮา
จีน
ต้มซุปกลิ่นตัวนี้มันถึงจะขึ้นมา
เวลาเรากินสาลี่อ่ะก็จะแบบเหมือนไม่ค่อยได้กลิ่นเท่าไหร่นอกจากกัดลงไปแล้วมันจะฉ่ำน้ำ
ใช่ค่ะ ชามใช่ค่ะตอนต้ม แต่ตัวนี้จะเป็นตัวพิเศษค่ะ ตัว Valencene terpene ตัวนี้เอามาโชว์
อืม
คือเป็นตัวเทอร์ปีนที่เราไม่ทราบว่าที่อื่นน่ะเขามีจำหน่ายไหมแต่ป้อนำเข้ามาเองจากทางเกาะที่แบบสมุนไพรจีนนะคะเกาะที่แบบ
อืม
คุณหมอแผนจีนปักกิ่งอะค่ะเขานิยมไปซื้อสมุนไพรกันที่นี่
อุ๊ย
ก็คือตัว Valencene terpene เนี่ยเขาจะได้จากส้มวาเลนเซียมากที่สุด แล้วก็รองลงมาก็คือเป็นเกรปฟรุตกับมะม่วง แล้วเป็นเทอร์ปีนที่ช่วยในการกระตุ้นสมองให้เรารู้สึกตื่นตัวสดชื่น แล้วก็ลดความแบบออฟฟิศซินโดรมหรือว่าความเครียด ความแบบเหมือนเวลาคนที่เขาวิตกจริตนะคะ ส่วนใหญ่เขาก็จะเอาพวกกลิ่นพวกนี้ค่ะ ไปแบบบำบัดร่วมด้วยค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูฝั่งนี้กันค่ะ ฝั่งนี้ก็จะมีกลุ่มแตงก่อน เริ่มจากแตงโมพันธุ์จินตลา
แตงโม
ก็คือตอนแรกเราก็นึกว่าคำว่าแตงโมจินตลาเป็นแบบว่า
อืม
เขาเล่นชื่อ
ของจินตลา
แต่เขาชื่อพันธุ์จินตลาจริง
แต่จริงๆมันมีชื่อ
ใช่ ก็คือ พอไปอ่านในประวัติก็คือว่า มันมาจากจินตลาก่อนนี่แหละ
ๆนางจินตลาอะไรอย่างงี้
นางจินตลาก่อนนี่แหละใช่
หรอเออนางจินตลาวาปี
แล้วทีเนี้ยเขาแล้วชาวสวนนะก็เลยเอาไปตั้งชื่อเป็นแตงโมจินตลา คือมันพันธุ์นี้มันหวานมาก เหมือนแบบว่าจินตลา
ต่อไปนี้ก็คือไม่ใช่แตงโมแล้ว
เมลอน
เมลอนอ้าว
เมลอน
เมลอน
เรียกก็พูดถึงแตงโม
แล้วก็คือเมลอนเมลอนเมลอนเลย
ตลาด
เออ
เมลอนเลย คือตัวเนี้ยปกติเราจะได้ดมแต่แบบเมลอนญี่ปุ่นแต่อันเนี้ยเป็นเมลอนจันฉายพันธุ์ที่แบบอยู่ที่บุรีรัมย์อะค่ะ
อ่า มันจะมีความแตงไทยนิดๆหรือเปล่าคุณปออืม
ใช่ค่ะ มีความแตงไทยหน่อยๆ แต่ว่าเปลือกเขาอะจะเป็นเปลือกสีเหลือง แล้วก็เนื้อสีแบบ
บัว
ออกส้มๆ ต่อมาเป็นแตงโมจินตลามาแล้วนะคะ
แตงโมจินตลาแล้ว
แตงโมจินตลา
สาวาริน
เนี่ยคลิปเนี้ยกูโดนลิขสิทธิ์หลายทีแล้ว
มันไม่เหมือนโนตแตงโมที่เราคุ้นเคย
หรอ
อืมมีความไม่เหมือนเลย
แต่ว่าโน้ตตัวเนี้ยก็อยู่ในทั้ง Juicy Lush แล้วก็ Lush All Night เหมือนกันฉ่ำเหมือนเวลาเราแบบกัดแตงโมคึบ
เออ
ลงไปแล้วก็สุดท้ายเราจะไปโดนไอ้ตรงสีแบบสีขาวๆ
ใช่ ขาวๆ
อ
ใช
ใช่ถูกต้อืง
่
ม
คืออยากได้ feel เหมือนแบบเรากินจริงๆ tropical อะไรอย่างงี้ไปเลยอะค่ะ ตัวต่อมาก็คือมีทั้งสับปะรดภูแลแล้วก็มะม่วงมหาชนก เดี๋ยวจะให้ดมมะม่วงก่อนเพราะว่าสับปะรดอาจจะแรง มะม่วงมหาชนกเนี่ยเขาจะมีความแบบติดเขียวติดเปลือกในช่วงท้ายืค่ะ
อ ม อืม
มันไม่ใช่มะม่วงน้ำกะทิอ่ะ
ดี อืม
มันคือเป็นเนื้อมะม่วงที่เป็นมะม่วงล้วนๆ
มะม่วง
มะม่วง
เลยอ่ะ
มะม่วงมหาชนกก็แหละ
มะม่วงข้าวเหนียวมะม่วงอะไรเงี้ยนี่จะเป็นแบบเนื้อมะม่วงที่เป็นแบบหลายๆอย่าง
มันเหมือนเนื้อมะม่วงที่เหมือนแบบเวลาความรู้สึกมันเหมือนเวลาเรา กัด
ใช่ค่ะ
ชิ้นนั้นเข้าไปแล้วมันขึ้น
เออเออ
ซึ่ง
จมูก
ตัวเนี้ยป้อโชคดีตรงที่ว่าป้อได้
ใช่ใช่
sub ท่านเนี้ยที่นำสารเข้ามาค่ะ
อ
เป็นืเจ้าเดียวกันกับที่แบบเอาสารเบดูเคียนเข้ามาให้ป้อ
ม
คือเบดูเคียนมันจะเป็นบริษัทของทางอเมริกาที่สารที่เขาค่อนข้างที่จะ
อืม
strong แข็งแรงมากๆ คือแบบเจอมลภาวะอะไรกลิ่นก็คือจะไม่ค่อยเปลี่ยนหรือเปลี่ยนแล้วก็จะเปลี่ยนกลับแล้วตัวเนี้ยก็คือโชคดีที่ว่าเราได้ใช้แลคโตนกับกลิ่นเขียวที่ได้มาจากทางสเปน
โอ้อืม
เขาก็จะแบบเหมือนไปรวมช่วงท้ายให้มันแบบเขียวละมุนนิดนึง
หิวอ่ะ
ตัวสุดท้ายในกลุ่ม Fruitaria ก็จะเป็นสับปะรดภูแลค่ะ
อืม อืมมีกลิ่นคั่วด้วยคั่วคั่วที่ไม่ใช่คอควายนะคั่วขอไอเนี่ย
คั่ว
ขอไข่อ่ะเออคั่ว
คั่วเขียว
พวกเขียวๆพวกด้านบนมา
เขียวใช่มีกลิ่นคั่ว
ๆเวลา
มีแบบ
อืม
เหมือนเราสับปุ๊บลงมาแล้วมันจะมีกลิ่นคั่วขึ้นมา
อืม เออมีคั่ว
กลิ่นมันแบบว่าทำให้เหมือนแบบ
อืม
คือน้ำลาย
รู้สึกว่าลิ้นแตกอ่ะ
ปอแปะอยู่เนี่ย
เออ
ส่วนอีก 2 ตัวนี้ที่มันเป็น Floralis อะค่ะจะเป็นเหมือนคอลเลกชันถัดไปที่เราจะออกลีลาวดีสีชมพูอมเหลือง
อ่า อ่า
เขาจะมีความ
อืม
fruity จะแตกต่างจากดอกไม้ขาวทั่วไปค่ะ
ติดแป้ง
character ของลีลาวดีมันแป้งอยู่
อืม อ
แต่แค่ว่ามันืจะมีความแบบ
ม
character ของดอกสีชมพูอ่ะมันจะขึ้นมาเป็นแบบ fruity นิดเดียว
ติดแป้ง อืม
ดอกพุธค่ะ
แกดีเนียอืม
กาเดเนีย ดอกพุดซ้อน ซึ่งในดอกพุดซ้อนเนี่ยตัวเนี้ยเราเอาจากพุดจริงๆ คือแรงบันดาลใจจากพุดแสงอุษาด้วย
อืม
เขาจะมีความ creamy แล้วก็กลิ่นดอกพุดแสงอุษากับดอกพุดซ้อนเนี่ยมันจะอยู่ในกลิ่นมารยาของน้องๆอะค่ะ
อืม อืมอันนี้มีความยั่ว
มันยั่ว
ยั่ว
มันดอกมันเป็นครีมครีมอ่ะมันเป็นสีขาวก่อนเนาะแล้วเหมือนพอมันใกล้จะแห้งมันจะเกาะกอดเป็นสีเหลืองเนี้ย
ค่ะ
ผมว่าตอนสีขาวกับสีเหลืองกลิ่นมันจะไม่เหมือนกันนะแต่โทนนี่แหละโทนครีมครีมแล้วก็หอมมาก
อืม อืมอืม
ซึ่งไอ้ดอกพุดตัวนี้จะอยู่ในกลิ่นของ powerful femininity ค่ะคอลเลกชันถัดไปจริงๆ เรามีดอกไม้ขาวในคอลเลกชัน Floralist อะค่ะ หลายตัวเลย แต่จะอยู่ในด้านหลังเนี่ยแหละค่ะ
อืม
แล้วก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นคอลเลกชันของ Inspiration ก็คือจริงๆ In Spice ก็คือเป็นหมวด Spice ซึ่งในหมวด
อ๋อ
Spice จะเป็นตัวสกัดทั้งหมดเลย จะไม่ใช่สังเคราะห์แล้ว จิ้มดมเลยค่ะ ตัวนี้จะเป็น cinnamon Ceylon เวลาเราเอาไปใส่แบบพวกแอปเปิล cinnamon โคลาอย่างเงี้ยค่ะ
อื ม อืม
ตัวนี้จะหมักมาแล้ว 2 ปีแล้วซึ่งมันเข้มไปป้อก็เลยแบบใส่เจือเพิ่ม ตัวนี้จะเป็นวานิลาตาฮิติที่สุกคาต้น ปกติวานิลาเราจะต้องเอาตัวอ่อนมาบ่มค่ะแต่ตัวนี้เราได้พิเศษมาคือสุกคาต้นมีเจ้าเดียวในไทยก็คือของอาจารย์ปิยะเฉลิมกลิ่น
อืม อืม โอ้โห
แกเป็นคน ทำสายพันธุ์พวกนี้ค่ะ
อืม
แล้วก็เป็นคนดูแลวานิลาพานิโฟเลีย ช่วยในโครงการหลวงของประเทศ คือเราได้รับโจทย์จากเกษตรกรมาเอามาพัฒนาสินค้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
มันจะมีความ
ดี
กลิ่นเขาจะยั่วด้วยใช่มันจะแตกต่างจากพวกแบบ
แห้งๆด้วยนะครับ
ไม่หวานไม่ได้หวานนะไม่หวาน
วานิลาเม็กซิโกใช่ใช่คือตัวเนี้ยเป็นตัวที่แบบลังโคมชอบใช้เกอแลงชอบใช้คือถ้าเมื่อไหร่กลิ่นน้ำหอมแบรนด์ที่เขาอยากได้ความหวานกับความเซ็กซี่รวมกันเขาจะใช้ Planifolia กับทาฮิติ
ทาฮิติโอ
ร่วมกันค่ะ
แบบนี้มันคือเรียกเป็นการทำทิงเจออะไรมันใช่ไหมคะคุณปอ
ใช่ใช่ค่ะ คือปกติเราจะทำทิงเจอด้วยเอทานอล
อืม
food grade
อ่า
แต่ตัวนี้จะพิเศษคือปกติถ้าเอทานอล food grade เราจะใช้เวลาแบบเดือน2เดือนกว่าจะได้กลิ่นเท่านี้
อืม อืม
ปอก็เลย adapt ใช้สารใน cosmetic เร่ง test ก็คือ 20 วันได้เท่านี้ ปกติถ้าอย่างเงี้ยก็ใช้เวลาประมาณ 3 เดือน แล้วก็จะมีด้านหลังค่ะ ด้านหลังเราไล่มาจากสวนมะลิ101นะคะ ตัวนี้ก็คือเป็นวัยรุ่นเหมือนกลับไปอยู่บ้าน แล้วก็ไปต่อยอดในเรื่องของเกษตรอินทรีย์ ตอนนี้ก็คือได้ใบออร์แกนิกของที่สวนแล้ว แล้วก็จะเอามาต่อยอดในเรื่องของการทำกลิ่น การทำสุรานู่นนี่นั่นด้วยค่ะ ตัวต่อมาเป็นดอกพุธก็คือตัวเมื่อกี้นั่นแหละค่ะ แต่แค่ว่าตัวนี้เขาจะต่างตรงที่ว่ามันจะเป็นของจริงทิงเจอร่วมด้วย
อืม
แล้วก็เอาพวกสังเคราะห์อะค่ะ เข้าไปเสริมในเรื่องของโครงความเขียว แล้วก็มาตัวนี้เป็นวานิลาตาฮิติก็คือตัวเมื่อสักครู่นี้ค่ะ ที่เราให้โชว์ก็คือของจริงเป็นแบบนี้ แต่ตัวนี้พิเศษที่ว่าเป็นพิลาไทย
อ่า
ซึ่งพิลาไทยเนี่ยเราจะแยกส่วนสกัด ตัวนี้จะมีแค่ในส่วนของกลีบเท่านั้นจะไม่มีขั้วเขียวตรงนี้ค่ะ
อืม
คือกลีบเขาจะเป็นส่วนที่เก็บยากที่สุด ทำทิงเจอแอลกอฮอล์กลิ่นไม่ขึ้นไอไฮดรอกซอลก็คือจะเหนียว ทำเฮกเซนมันจะแบบได้กลิ่นเคมีมากกว่า เราก็เลย adapt เป็นสาร
อืม
cosmetic เพื่อดึงกลิ่นแลคโตนของเขาอย่างเดียวเลยค่ะออกมา
อืม
บางคนเขาไม่รู้จักกลิ่นแลคโตนเขาก็จะดมรู้สึกว่ากลิ่นแบบกลิ่นเหมือนเหล้าเลยเนาะอะไรอย่างเงี้ยซึ่งจริงๆไม่ใช่
อืม
ส่วนตัวนี้จะเป็นการรวมระหว่างกลิ่นคั่วที่คั่วเขียวกลีบดอก
อืม
แล้วก็จะมีสารสังเคราะห์อื่นๆที่ให้ครบองค์ประกอบ อย่างพวกสารอินโด เราจะเอาไปทำวิธีอื่นๆ ให้สารมันแตกตัวเพิ่มเพื่อให้ได้สารอินโดของจริงขึ้นมาด้วย
อืม
ตัวนี้คือดอกเถาวัลย์แดง
แดง
คือปกติเขาเอาดอกเถาวัลย์แดงอ่ะเอาแค่ใบอะค่ะ ไปทำชาอย่างเดียว แล้วอยู่นครปฐมมีเยอะมาก
อืม
แต่วันนั้นอ่ะโชคดีคือโบ๊ะบะคือมันขึ้นอยู่หน้าบ้าน
อืม
แล้วตอนที่แบบเรานั่งอยู่หน้าบ้านแล้วกลิ่นมันโชยมา เราก็แบบเอ้ยดอกอะไร แล้วดอกมันเล็กแค่นี้เองค่ะ พอมันเล็กมากๆเนี่ย มันเอาไปเข้าเครื่องลำบาก เพราะว่าก้านเขาอะค่ะ มันเหมือนก้านมะม่วง มันมียางเหนียว
อืม
เราก็เลยเอาไปแช่ทิงเจอ oil เพื่อดึงสารเหลืองแล้วก็สารแลคโตนเขาออกมาให้มากที่สุด แล้วเราก็เอาไอตัวเขาเรียกว่าสารหอมบางตัวที่มันมีฤทธิ์ในการกัดกลิ่นออกมาค่ะ เข้าไปเสริมให้มันดึงกลิ่นออกมาได้มากที่สุด ทีนี้กลิ่นที่ได้อะมันเหมือนกับที่มีกลิ่นพวกแนว hedione honey lactone นะคะมันจะเป็นประมาณนั้น Hedione จริงๆมันเป็นตัวเสริมของกลิ่นที่เอามาใช้กับดอกไม้ขาวหรือเกือบเหลืองหรืออะไรพวกนี้ค่ะ เพื่อเสริมความฟุ้งกระจาย
อืมอ๋อให้ฟุ้ง
ใน character ของดอกไม้สีขาวสีเหลืองเท่านั้น ซึ่ง Hedione ถ้าใส่กับดอกไม้ชมพูอ่ะมันจะไม่ขึ้น ชมพูพวกกุหลาบเขาก็จะใช้พวกแนวแบบ
อืม
damascene rose oxide อื่นๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันเป็นการ tincture ได้ออกมาค่อนข้างเยอะถ้าเป็นฤดูของเขาแล้วก็เหมาะกับเอาไปทำพวก room spray มากกว่า ซึ่งถ้าแบบมันมีคนที่เขาถามป้ออยู่ว่าเอาไปทำพวก
อืม
flavor ได้ไหม ป้อลองใช้วิธีสกัดวิธีเดียวกันกับทำกัญชา ซึ่งมันก็หวานดี <laughs> ส่วนตัวนี้จะเป็น มะลิค่ะมะลิตัวนั้นเลย แต่แค่ว่าตัวนี้จะเก็บช่วงต้นพฤศจิ
อ๋อซึ่งมีข้อดียังไงคะการเก็บมะลิในหน้าหนาวใช่ไหมเป็นหน้าหนาว
หน้าหนาวหน้าหนาวหน้าหนาวเขาจะมีกลิ่นชามะลิ แต่ถ้าเก็บหน้าร้อนเขาจะเป็นกลิ่นพีชมากกว่า หน้าฝนเขาจะเป็นกลิ่น earthy กลิ่นดิน
อืม และตรงเนี้ยคือสิ่งที่เราตามหา ที่เมื่อกี้เราพูดตั้งแต่หน้าประตูว่าวันเนี้ยเดี๋ยวเราจะพามารู้จักกับวีรสตรีไทยท่านหนึ่งที่ดังมากๆและได้ยินชื่อมาตั้งแต่เด็กเพราะแม่กูร้องเพลงนี้ตลอดเลย มาค่ะเรามาพบกับโปรดิวเซอร์ในงานนี้ดีกว่าโปรดิวเซอร์
อ่าค่ะ ก็คืองานนี้ป้อเป็นคนได้รับโจทย์จากน้องๆค่ะ แล้วเดี๋ยวอาจจะให้น้องเล่าในเรื่องของที่มาก่อนละกันค่ะ
โอเคค่ะ ทางแบรนด์พวกเรานะคะ call concept กันได้ออกมาเป็น iconic อีสานค่ะ โดยกลิ่นแรกที่เราจะเริ่มนะคะ เป็นกลิ่นของจังหวัดนครราชสีมาค่ะทำไมถึงเป็นจังหวัดนครราชสีมานะคะ ก็เดี๋ยวมาฟังกันเลยค่ะ
ที่เป็นจังหวัดนครราชสีมานะครับเพราะว่า นครราชสีมาเนี่ยเป็นประตูสู่อีสานครับผมเราก็เลยเริ่ม insert นะครับข้อมูลว่าคนเนี่ยเมื่อพูดถึงนครราชสีมาจะนึกถึงอะไร ส่วนใหญ่ก็เลยนึกถึง ย่าโมครับผมเราก็เลยหา story ของย่าโมนะครับในช่วงที่ย่าโมเนี่ยโดนจับตัวเป็นเชลยศึกนะครับจากประเทศลาวนะครับของเจ้าอนุวงศ์ ย่าโมเนี่ยในช่วงที่พักนะครับผมย่าโมได้นำเหล้านำอาหารนะครับไปหม่อมเจ้าอนุวงศ์นะครับและแม่ทัพนะครับผมจนสุดท้ายเนี่ยแม่ทัพก็ได้พ่ายแพ้ไปนะครับทำไมผู้หญิงธรรมดาธรรมดานะครับถึงสามารถเข้าใกล้แม่ทัพได้ขนาดนั้นนะครับผมเราจึงนำช่องว่างตรงนี้นะครับมาตีความเป็นกลิ่นนะครับผมโดยเข้ามาหาพี่ป้อนะครับผมเล่า story ต่างๆให้พี่ป้อฟังนะครับพี่ป้อก็เลย นำ story นี้นะครับผมมาคิดเป็นกลิ่นกลิ่นนี้นะครับผมนั่นก็คือกลิ่น Marnya นั่นเองครับผม
คือป้อจะตีความ Marnya เป็นเหมือนในเรื่องของเริ่มตั้งแต่ story ของเขาเลยว่าทำไม เขาถึงยอมเชื่อว่าคุณหญิงโมเนี่ยยอมศิโรราบง่ายๆ แค่ยกเหล้ายาปลาปิ้งเขาถึงเชื่อว่าจะไม่มียาพิษอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยในโน้ตทั้งหมดเนี่ยถ้าเราดมครั้งแรกเนี่ยมันจะขึ้นกลิ่นของพวกเหล้า องุ่นนิดหน่อย แล้วก็เราให้ดอกไม้ดอกพุดดอกอินทวายเนี่ยนะคะเป็นดอกไม้ที่แบบขึ้นชื่อในเรื่องของความหอมเย้ายวนในภาคอีสานเนี่ยเป็นตัวแทนของคุณหญิงโมค่ะ แล้วก็จะมีกลิ่นของคมดาบ metallic เลือดเล็กน้อยที่มันแบบผสมกันกับกลิ่นดอกไม้แล้วมันเข้ากันนะคะเหมือนกับในฉากที่ว่าชาวบ้านนะคะสามารถปาดคอ กลุ่มทหารได้ง่ายดายในขณะที่มึนเมาประมาณนี้ค่ะ จริงๆในงานเนี่ยเราอยากให้ทุกคนได้ลองกลิ่น Marnya แล้วก็ combine กับ พวกกลิ่น single note นะคะ ลองมาเป็น Marnya ในจริตของตัวเองดูว่าถ้าเป็นตัวเองแล้วเนี่ย Marnya ของตัวเองจะเป็นกลิ่นประมาณไหน ซึ่งทั้งสองตัวสองฝั่งนี้ค่ะ สามารถแบบว่าฉีดทับกันได้ layer กันได้เลยค่ะค่ะ ถ้าสมมติว่าใครสนใจนะคะ สามารถมาชมงานได้ตั้งแต่วันนี้นะคะ ก็คือจริงๆงานเริ่มตั้งแต่ 29 มกราแล้วค่ะ จนถึงวันที่ 8 กุมภาพันธ์นะคะ งานเลิกประมาณ 2 ทุ่ม จนจริงๆถึง 3 ทุ่มนั่นแหละค่ะ สามารถมาลอง layer กลิ่นได้ แล้วก็ มีตัว test ขายด้วยนะคะ แล้วก็ติดตามพวกเรานะคะ ได้ที่เพจ Pratintip Artist Perfume แล้วก็ Fablelist Perfume ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ทุกคนครับตอนนี้เรามี challenge ใหม่อะเดี๋ยวเราจะมีการแข่งขันกันด้วยความที่เราแบบมันเป็น fighter เนาะเออนักสู้
กูชอบการแข่งขันมากบอก
ใช่แล้ว เดี๋ยวเราจะมาแข่งกัน combine น้ำหอม มี 2 ส่วนด้วยกันคือโจทย์แรกเป็นโจทย์ fruity ก็คือเอา
อืม
fruity ที่มันเป็น pure original อะมาผสมกัน
เออ
แล้วก็มาดูว่าใครหอมที่สุด
ใช่ อืม
อีกอันนึงก็คือเป็นกลิ่นย่าโมผสมกับ fruity
อ๋อ
มาเดี๋ยวเราเริ่มกันเลยดีกว่าครับ
ถ้าถามว่าเจ้าภาพ fruity เป็นใครอ่ะไม่ใช่กูแน่นอน แต่ว่ากูมีในใจ
คิดว่าน่าจะใช้แค่ 4 ตัว
นี่คิดว่าจะไม่ลองเยอะเพราะว่าคิดมาแล้วหลังจากที่ดมไปครั้งแรก
เราจะมาเป็นฝรั่งเหมือนกันไม่ได้หรอก เราเป็นฝรั่งสีชมพู
PYSHIE ก็คือลิ้นจี่แตงโม เท่านั้น ถูกต้องลิ้นจี่แตงโม น้ำหอมคนตอแหล
ฝรั่งค่ะฝรั่งชมพูก็คิดว่ากลิ่นเนี้ยมันต้องเป็นเบสที่ดี
คืนนี้กูต้องขายได้ คนสุกต้องบอกว่าหอมจังเลยครับ
Apple Envy ค่ะ มันมีความเป็นพลาสติกนิดนึง หมายความว่าเป็นโน้ตที่มีความแบบ ผิวเงาเงาอ่ะ คือไม่เชิงว่าเป็นกลิ่นพลาสติก แต่เป็นความเงาเงาของ Apple Envy อยู่
หรือว่าเขาทำลีลาวดีหอมมากเลยอะ
แล้วก็เป็นมะม่วงนะครับผม ก็คิดว่าเป็นเบสมันหวานๆเนาะมะม่วงมันเปรี้ยวๆเนาะ อ่าโอเค หรืออาจจะยัง <laughs> กลิ่นกลัวตอนนี้เหมือนเลยเหมือนพจนานุกรมอ่ะเหมือนเป็นแบบ ปกหนังอะเขากลิ่นช้ำๆมาเหมือนเป็นกระดาษ
โอเค กูพอแล้ว
พอแล้วใช่ไหม
กูว่ากูรู้แล้ว
เหมือนฉีดไปเราไม่ได้คิด โอเคจบเดี๋ยวลองมาดมให้
จบแล้ว จบ ชอบมาก
เสร็จแล้ว
เดี๋ยวเราจะให้น้องๆโหวตนะฮะว่ากลิ่นของใครหอมที่สุด
ใช่ค่ะ คณะกรรมการมี 5 คน ตอนนี้น้องๆกำลัง
อยากจะอ้วก
ดมแบบจำใจ
หนูขอดมขี้ดีกว่าค่ะอ่ะหมายเลขสุดท้ายครับ เข้าคูหากาเบอร์เดียวนะลูก
คนชนะได้อะไรก่อน
เบอร์2ได้2แต้มนะคะเบอร์1ได้2แต้มเบอร์3ได้แค่แต้มเดียว
ใครกดให้ใครโหวตให้กูอ่ะใครโหวตให้เบอร์3
อุ้ย
น้องมี taste มาก
น้องมี taste มากลูก ทำไมถึงโหวตให้เบอร์3ครับ มี taste มากเลย
ก็กลิ่นมันหอมหวานดีครับแบบความผลไม้ทั้งสองอย่างมันเข้ากันได้ดีครับผม
ครับที่บ่นให้เบอร์หนึ่งนะครับเพราะรู้สึกว่าตัวกลิ่นมีความหวานแต่ว่ามีความสดชื่นแอบเข้ามาด้วยก็เลยรู้สึกชอบ
ส่วนตัวที่โหวตให้เบอร์หนึ่งนะคะ เพราะว่ารู้สึกว่ามันหวานน่ารักแบบผู้หญิงสดใสอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบไม่เลี่ยน
หนูโหวตเบอร์2ค่ะ
ครับ
เพราะว่าหนูคิดว่ามัน โล่งสบายแล้วมันก็ไม่ได้หวานจนเลี่ยนจนแบบมึนหัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นคนชอบแบบสดชื่นอยู่แล้วกลิ่นมันสดชื่นมากค่ะเบอร์2
ครับโหวตให้เบอร์2เหมือนกันครับผมรู้สึกมีความโปร่ง fresh สดชื่นไม่ได้มีความตึบหรือแน่นอะไรอย่างเงี้ยครับ
เอาเป็นว่าผู้ชนะก็คือ2คน
มึงแพ้
กูแพ้นั่นแหละ มาที่โจทย์ที่2ครับเดี๋ยวเราจะเอากลิ่น Marnya นะครับมา combine กับ
โน้ตเดี่ยวทั้งหลาย
ใช่
fruity หรือว่ามี floral ใด
เราจะดูกันว่าใครจะชนะไปรอบนี้กูไม่ยอมแน่นอน
ได้
แต่กูจะมั่นใจในลิ้นจี่กูอย่างดี <laughs> โอเคครับเดี๋ยวเราจะให้น้องๆตัดสินแล้วนะครับมารอบนี้ห้ามมีเสมอนะ ไม่เมื่อกี้ก็ไม่เสมอกูแพ้
มึงแพ้
โอเคโอเค
สองคนไง
ได้
มีใครเอกฉันท์หรือเปล่าเดี๋ยวลองดูนะคะ
เริ่มเลยครับ
เริ่มที่กลิ่นกูก็มั่นใจของกูพอตัวระดับหนึ่งแต่ว่า ไม่รู้อ่ะพอรวมกับย่าโมอ่ะแล้วมันก็จะมีความกลิ่นย่าโมเขาจะมีความ เข้ม แล้วแบบฟุ้งสินหยาดแบบกระจายเลย
พอนี้รู้สึกว่าย่าโมอ่ะกลิ่นเขา combine มาดีแล้วอ่ะเขาผสมมาดีแล้วแล้วก็ พอเอาตัวอื่นเข้ามาอย่างเงี้ยด้วยความที่กูอ่ะก็เป็นคนที่ชอบลิ้นจี่ กูคิดว่าตอนแรกกูจะเอาลิ้นจี่เข้ามาผสมแต่ก็มันไม่ได้แล้วมึง มันจะหวานมันหนักมันจะหวานหนักเกินไปซึ่งกูก็ไม่ได้ใช้สายหวานขนาดนั้นหรือกูจะชอบลิ้นจี่ก็เถอะรอบนี้มั่นใจไหม
ไม่ค่อยมั่นใจเท่ารอบที่แล้ว แต่ก็ใส่โน้ตที่แบบคิดว่าทุกคนน่าจะชอบอยู่
โอเคตอนนี้น้องๆเขาเริ่มโหวตกันแล้วมึง
โหวตอย่างรวดเร็วเลยนะ
เรียบร้อยใช่ไหมครับขอเชิญน้องๆประกาศเลยครับ
โอเคค่ะทั้ง5โหวตนะคะเห็นเป็นเสียงเดียวกันก็คือกลิ่นที่1ค่ะ จริงค่ะ
<laughs>
กลิ่นที่1ค่ะ
ไหนขอดมหน่อย
ใช่อันนี้ค่ะ
ใช่เราสลับเลข
ตอนแรกกูเลข3ยังไม่ยอม ทำไมอ่ะ ไม่จริง ทำไมถึงโหวตเลขหนึ่งครับ
หนูรู้สึกว่ามันสดชื่นแล้วมันหอมไม่เลี่ยนแล้วมันเป็นกลิ่นที่มันกลมกล่อมมากเลยค่ะ ไม่ได้โดดเป็นกลิ่นใดกลิ่นหนึ่งค่ะ
เหมือนกันกับพี่เขาเลยครับ
รู้สึกว่ามันเป็นการรวมกันที่เข้ากันมากค่ะ แล้วก็ไม่โดดค่ะ รู้สึกแบบเดียวกันคือมันไม่โดดมากินใดกินหนึ่ง คือมันรวมกันได้ดีมาก
เป็นกลิ่นเหมือนผู้หญิงคนหนึ่งที่ผมเคยแอบชอบ ครับ จริงครับ ผมเคยเดินผ่านผู้หญิงคนหนึ่งแล้วได้กลิ่นประมาณนี้เลยครับ
พอเอาโน้ตตัวอื่นมา blend กับ Marnya แล้วมันเป็นในทำนองเดียวกันครับ ไปด้วยกันได้ดี
ตัวนี้ที่กูฉีดก็ย่าโม1 2แตงโม3เป็นกลิ่นดอกลีลาวดีครับ
โอ้เก่งนะ
ไม่เก่งมึงกูฟุก <laughs> เย้ทุกคนชนะจาก
ยินดีกับนางด้วยค่ะ
ยินดีด้วยครับ เย้
มาค่ะสำหรับวันนี้สนุกมาก ได้ลองนั่นนี่ได้ challenge แข่งขัน เพราะว่าพวกเราชอบแข่งขันอยู่แล้ว แล้วก็ได้มาเจอเขาเรียกว่าอะไรนะ เราว่าทุกวันนี้น้ำหอมมันเริ่มเข้ามันเริ่มอะไรอยู่ในวงการการศึกษาแล้วเว้ยอยู่ในมหาลัยอยู่ในอะไรแบบ เราเริ่มเห็นน้องมหาลัยต่างๆอ่ะทำโปรเจกต์ที่เกี่ยวกับน้ำหอมมากขึ้น แล้วมึงรู้ไหมว่ากูรู้สึกมีความหวังว่าต่อไปอ่ะแม่งจะแบบวงการมันจะพุ่งกว่านี้อีก เพราะว่าพวกน้องๆอ่ะเริ่มเข้ามาสนใจกันแล้ว เราได้เห็นว่าเกษตรกรบ้านเราอ่ะสามารถผลิต ingredient อ่ะที่มันต่อยอดในธุรกิจเนี้ยได้ ก็วันเนี้ยสนุกมาก
แล้วถ้าใครสนใจก็สามารถมาที่นี่ได้นะครับที่ไปรษณีย์กลางบางรักนะครับ มันงานนี้ครับจะจัดตั้งแต่วันที่ 29 มกราคมถึงวัน 8 กุมภาพันธ์เลยนะถ้าใครว่างก็สามารถมาเยี่ยมชมแล้วก็มาดูได้เพราะว่านอกจากน้ำหอมยังมีอีกหลายๆ
เยอะมากเรายังเดินกันไม่หมดซึ่งเราอาจจะต้องเดินทั้งวันวันนี้
ถ้าใครสนใจอยากมาดมน้ำหอมก็มาดมได้ที่นะครับ Fablelist X Pratintip Artist นะครับฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอคลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ